สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจากช่อง hahel แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachEternalSoul เช่นเคย ซึ่งวันนี้อย่างที่ spoil ไปในคลิปที่แล้วก็คือวันนี้เราจะมารีวิวอิจิโกะ skin ใหม่ก็คือ skin บังไค นี่ skin นี้เลยหล่อเท่เลย skin นี้ ก็คือ skin นี้เอฟเฟกต์การตีปกติแล้วก็ skill Fury Attack มันจะเปลี่ยนไปนะ แต่ว่า มันไม่ได้ทำให้มันเก่งขึ้นนะ มันก็เท่าเดิม ถ้าจะเก่งขึ้นก็คือต้องอัพเป็นระดับ ยู อาร์ ถึงจะเก่งขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมเลเวล ห้าสิบเอ็ด หลังจากที่เลเวล ห้าสิบ มันจะปลดเขาเรียกอะไรอาวุธอาวุธวิญญาณของตัวอื่นนะ อย่างของไอเซนนี่ ถ้าอัพเสร็จของไอเซนน่าจะเพิ่มนี่ อัตราดูดเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของซันเงสึเพิ่มความแกร่งเอฟเฟกต์ขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนของฮิราโกะอันนี้ลดเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ แต่ว่าแต่ละอันก็จะมีให้อัพเยอะแยะไปหมด ซึ่งตอนนี้ที่ผมจะอัพต่อก็คือผมจะอัพเอ่อผมจะทำอิจิโกะให้ขึ้นเป็น ยู อาร์ ก็คือน่าจะเหลือแค่หน้าเนี้ยหน้าสุดท้ายแล้วแหละ ก็จะขึ้น ยู อาร์ ได้ ก็ทำให้มันเก่งขึ้น เพราะว่าตอนนี้ผมก็ปั้นมันเป็นตัวละครหลักในทีมอยู่ ซึ่งมันตีค่อนข้างแรงใช้ได้เลยสำหรับอิจิโกะร่างนี้ ส่วนพวก skill เอ่ออะไรพวกนี้ก็คงไม่ต้องพูดมากหรอกเนาะ เพราะว่ามันยังเหมือนเดิมอยู่ มันยังไม่เป็นระดับ ยู อาร์ เดี๋ยวก่อนไปรีวิวอิจิโกะก็คือ ตอนนี้ถ้าใครเลเวล ห้าสิบ แล้วก็ทำเป็นม่วงสองขีด มันจะมีปลด soul ใหม่ ก็คือเป็น soul ถ่ายทอดต่อสู้อันนี้ ซึ่งอันนี้เบียร์โคยาผมปลดเรียบร้อยแล้วก็ใส่เป็น soul ของซันเงสึ แต่เสียดายที่มันอันนี้มันเป็นสายโล่นะ ก็ไม่เป็นไรใช้ใช้ได้ เอฟเฟกต์ของซันเงสึอันนี้ก็คืออันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของสามดาวนะ เพิ่ม Attack เจ็ดร้อยห้าสิบ บวก หกเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเอง แล้วก็เมื่อเริ่มต่อสู้จะเพิ่มอัตรา damage หกเปอร์เซ็นต์ กับ สามร้อย ให้กับพันธมิตรของเราทั้งหมดต่อเนื่อง สาม รอบนี่มาอ่าก็คือมันจะมีเอฟเฟกต์ที่เพิ่มให้กับตัวผู้ใส่เองกับเอฟเฟกต์ที่จะเพิ่มให้กับตัวละครในทีม ซึ่งวิธีได้มาเราต้องใช้เศษตัวละครเนี่ยอย่างของมันชื่ออะไรนะซาโดะใช้ สี่สิบ ถ้ายิ่งตัวละครเนี่ยอย่างไอเซนต้องใช้ สามสิบ เศษอิจิโกะอันเนี้ยอิจิโกะก็ถือเป็น soul ที่ดีนะ แต่ว่าใช้ สามสิบ เศษขาดอีก ยี่สิบ ก็ต้องรอเก็บไปก่อน อย่างซุยฟงอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะมากมาย อันนี้เราสามารถมา อ่านได้ว่าเราจะใช้ของอันไหนนะ แล้วก็เลือกใช้ให้มันถูกประเภทนะ ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี อันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่จะพิจารณาแล้วแต่การใช้ของแต่ละคนนะ เพราะแต่ละคนก็ใช้ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว นี่สำหรับ อันนี้ถือว่าเป็น แต่ว่าเขาเรียกอะไรค่าเสียหายมันก็ค่อนข้างแพงนะ อย่างระดับ ยู อาร์ เงินอย่างเงี้ย ถ้าจะปลดก็คือใช้เงิน สิบห้า เศษ สิบห้า เศษอะไม่เท่าไหร่ มันต้องใช้ไอ้ที่อัพอันเนี้ย สิบ อัน คือแบบใช้เยอะมาก ส่วน อิจิโกะ เอส เอส อาร์ มันใช้แค่ สาม อันกับอันเนี้ย แปด อัน ถ้าเป็นตัวละครอื่น อันนี้ผมยัง เอ่อ ยังไม่ปลดสองขีดเนาะ เนื่องจากพลังงานมันไม่พอ ก็เลยยังให้ดูไม่ได้นะว่ามันต้องใช้เท่าไหร่ แต่ก็น่าจะเป็น ยู อาร์ ก็น่าจะใช้พอกับงินน่ะ น่าใช้เท่ากัน ส่วนพวก เอส เอส อาร์ ก็น่าจะเท่ากับ อิจิโกะนะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็น เป็นลูกเล่นใหม่ตอนเลเวล ห้าสิบ นะ ถ้าเราอัพสองขีดก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ มา เดี๋ยวนี้เราจะไป รีวิวเป็นอิจิโกะร่างบังไค skill เปลี่ยนมาถือว่า เท่เลยนะ ค่อนข้างเท่เลย นี่อิจิโกะอ่าเขาเรียกอะไรนะ ตัวละครถ้าอยู่ใน map ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยววิอ่าเขาเรียกอะไรการตีปกติของมันน่าจะมีทั้งหมดประมาณสามแบบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวจะพยายามรีให้มัน ได้สามแบบเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวมาวัดฝีมือคุณทีนแล้วกัน มาลองดูอิจิโกะกัน อันนี้เล่นมือได้ไหมเนี่ย เล่นไม่ได้ด้วย เอาความเร็วสักหนึ่งแล้วกันนะ ได้ไหมเนี่ย อันนี้ซันเงสึฟาด ไอ้ผมว่ามันน่าจะ <laughs> เขาน่าจะตายก่อนนะ เราควรไป ลองอันอื่นมากกว่า ถ้างั้นอิจิโกะเราไม่ได้ออก ไม่ได้ ไม่ได้ลองตีแน่นอนอะ เดี๋ยวรอดูก่อน รอดูก่อน เผื่อจะได้เห็น ulti หน่อย ปั๊บปั๊บปั๊บ สี่แสน เกมปจิ ฟันแล้วก็เบียร์ โอเค ไม่ต้องดู เราไปดูอันอื่นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวละครลงทีมใหม่ก่อน เอาเป็นอิจิโกะตัวเดียว เอ่อ จะว่าตัวเดียวก็ไม่ได้สิ เอาไว้อย่างเงี้ยกัน นี่ แล้วเราก็เอาตัว ที่แบบ ทำ damage ดีๆ ใส่ให้อิจิโกะหน่อย โทเซน เขาเรียกอะไร โทเซนก็ buff damage ให้แนวหลังได้เนาะ เราจะเอาตัวที่แบบ buff damage ให้อิจิโกะได้นะ มันจะได้ ตีแรงๆหน่อย อ่า ไอเซนก็ใส่ไปก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปปรับทีมมาแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อน ระหว่างซันเงสึกับอิจิโกะ อ่า ไอเซน โอเค อิจิโกะตีแรงสุด นี้มันจะได้ออก item เอ้ยไม่ใช่ออก item เขาเรียกอะไร ออก skill มาเดี๋ยวลองกับคุณทีนเหมือนเดิม มาดูกัน ว่า skill จะเป็นยังไง น่าจะได้ออก น่าจะได้ออก skill แล้วนะ ถ้าผมจัดไม่ผิดเนี่ย เอาความเร็วสักหนึ่งแล้วกัน ไอเซนเปิดมาก่อน ปั๊บ ตามด้วยงินเปิดมา ปั๊บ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  แทงไป แล้วก็งินชายหาด ulti มา แตงโม ซันเงสึฟันไป ปั๊บ มาดูเป็น skill แรกกัน เอาเป็นหนึ่งแล้วกันนี่ ฟันหนึ่งทีสองทีสามทีอ่ะหนึ่งแสนอันนี้คือติดเอฟเฟกต์จากเลือดไหลด้วย ถือว่าเป็นตัวแจกฟรีที่ค่อนข้างดีเลยนะ ยิ่งถ้าเราปั้นเป็นระดับ ยู อาร์ ได้ มันจะยิ่งเก่งขึ้นไปอีก เดี๋ยวมาดูเป็นรอการตีธรรมดานะ นี่ ฟันหนึ่งสองสามเนี่ย มีหันหลังหันหน้าด้วย เจ๋งเลยอันนี้ อันนี้มันเป็นอีกอันนึงเราต้องเอาตัวละครออกอีก มันเนื่องจากดูจากสภาพแล้วมันคงตีปกติได้แค่ไม่กี่ที เราเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ ลองกับคุณทีนเหมือนเดิม ถ้าผมจำไม่ผิดการโจมตีปกติมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามครั้ง เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพยายาม ตีจนกว่ามันจะเจอสามครั้งนั้นแล้วกันนะความเร็วหนึ่งแล้วกัน มายิงแตงโม คว้างไปแล้วก็ดูดฟูเรียแท็กมา ซันเงสึฟันไปตายไหมเนี่ยปับปับ ปับโอเคตายก็ได้แชนตีอยู่ ยสึกะเทนโชฟาบฟาบอืมแสนสามนี่ขนาดตัวเดียวเนี่ยแสนสาม ปับปับปับตีปกติปับปับอันนี้อันเดิมนะ ห้าแสน เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ความเร็วสองไปแล้วกัน จะรอดปะเนี่ย นี่ นี่เห็นไหม skill ถ้าเป็นยังไม่มีบังไคมันจะเป็น skill แบบเมื่อกี้ แต่ถ้าเราเป็นบังไคแล้วมันก็จะเป็นอีก skill หนึ่งอ่ะมองเท่งไปซะละ โอ้อาจจะให้ดู ให้มันครบ รูปแบบเขาเรียกอะไรรูปแบบการตีซะหน่อย พยายามจะรีให้แล้วกันนะว่าจะเจอหรือเปล่า นี่ก็ดูไปเพลินๆยาวๆแล้วกันสำหรับอิจิโกะร่างบังไค ย้ำอีกทีนะ skin มันไม่ได้ทำให้มันเก่งขึ้นนะมันทำให้แค่เท่ขึ้นแล้วก็ skill เปลี่ยนเฉยปับปับแสนสอง นี่ตีธรรมดาตีธรรมดา เอ้ยทำไมมันตีธรรมดาอย่างเดิมอย่างปกติตอนเล่นมือนี่คือแบบ หรือว่ามันต้องกด perfect ว่ะ เดี๋ยวผมขอเดี๋ยวไปลองลองลองในเขาเรียกอะไรหอคอยหอคอยแล้วกันเดี๋ยวนี้ขอจัดทีมคืนก่อน อ่าเคมปจิอยู่นี่ อันนี้อยู่นี่อันนี้อยู่นี่มาหอคอยแล้วกันจะได้ดูกันตอนนี้หอคอยผมติดอยู่ที่ชั้นสองร้อยห้าสิบสี่ เอ้ยติดสองร้อยห้าสิบสามดิเออเราขึ้นมาได้อีกหน่อยนึงละ ทีมก็ใช้เป็นทีมนี้เลย ซึ่งอันเนี้ยเราได้เปิดก่อนเป็นมือแรกแต่ว่าแพ้นะก็คือ มันถึกอ่ะมัน <laughs> คือแถวหน้ามันถึกมากคือแบบตีไม่ตายเลยอ่ะคืออะไรของมันก็ไม่รู้มาเปิดด้วยไอเซนก่อน นะติดบล็อกอีกอืมเนี่ยถ้าเป็นปกติผมกดออกนะผมไม่สู้อะ <laughs> ถ้าติดบล็อกอย่างนี้คือแบบ มันไม่น่าชนะ แต่งโอ้อันนี้ติดคีย์สามทีโอเค บังไข่สับสับไป เอ่ออันนี้ตัวที่เราควรเคลียร์คือได้เป็นซุยฟงเพราะมันล้วงหลังได้ ฟันฟัน เอ้ยกันจูมัน ติดบล็อกบ่อยจังนี่ตีตีตีขี้ไปนี่นี่อันนี้คือท่าตีอันนึงนะฟันรัวๆ ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะมีอีกท่าหนึ่งหรือเปล่า หรือมันมีแค่สองท่าไม่รู้อะเดี๋ยวรอดูไปแล้วกันนะแล้วก็รอดูว่าเราจะผ่านหรือเปล่า โอ้อืม เจ็ดหมื่นกว่าแรงอยู่ ไอเวลาเราลงหอคอยอย่างเงี้ยแนะนำให้กดมือนะมันโอกาสผ่านมันจะเยอะกว่าคือแบบเราก็มาดูว่าเราควรจะตีตัวไหนตัวไหนอย่างเงี้ยเล่นมือโอกาสผ่านมันจะเยอะกว่า auto อยู่แล้ว auto บางที bot มันตีมั่วนะมันไม่ตีเป็นตัวตัวโอกาสผ่านมันก็จะน้อยหน่อย ปับปับอืมตาย รอดไปเนี่ยเรา เดี๋ยว เกมปจิฟาด เพิ่มอัตราคีหน่อยสับไปเก้าหมื่นเบาอ่ะ <laughs> รู้สึกเบาอย่างเลย บังไค สับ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 กี่ตัวโอเคสี่ตัวเฮ้ยน่าจะผ่านอยู่เนี่ย สับต่อไปเจ็ดหมื่นอ่าบังไคต่อนี่น่าจะเป็นแสนอยู่นะ ปับปับอืมติดขี้แสนหกสวย สวยดีเออฮะมาอัดคลิปรอบเดียวผ่านเลยตอนตีเองปกตินี่ตีเป็นสิบรอบไม่ผ่าน พออย่างงี้เราจะตีอันนี้ไปเรื่อยจนกว่าเราจะตีไม่ไหวแล้วกันนะถือว่ามาดูเป็น ไต่หอไปด้วยเลย รีวิวอิจิโกะบวกไต่หอ อันนี้ก็ต้องเล่นมืออย่างเดิมนะแล้วก็ เวลาเราตีมาจนถึงแต่ละชั้นอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ประสบการณ์นะว่าเราควรจะเคลียร์ตัวไหนก่อนแต่ที่แนะนำนะให้ถ้าใครเจออุโนะฮานะเคลียร์อุโนะฮานะก่อนมันฮิวค่อนข้างแรงนะ คือเป็นค่อนข้างเป็นตัวปัญหาแหละส่วนเนี่ยเนี่ยไซเงสึเราก็มาปาดแนวล่าง จะทำให้ turn แรกพวกมันใช้ ulti ไม่ได้นะอย่างต่ำก็สองตัวแล้วเราก็มาเคลียร์แนวเอ้ยเมื่อกี้ผมน่าจะกดผิดผมน่าจะให้เบียร์คุยะ ulti ก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนถ้างี้เราต้องกดออกอ่ะโอเคมันอันนี้ พลาดพลาด พลาดเอง ปกติผมต้องให้ซันเงสึเป็นคน ulti คนสุดท้ายนะมันจะทำให้ศัตรูใช้ ulti ไม่ได้สองตัวในในแถวนั้นนะสองตัวนั้นจะใช้ ulti ไม่ได้ มา ปุ๊บตูมสี่หมื่นเก้า มันจะดูเบาๆหน่อยนะไอเซนเมื่อกี้เพราะว่ามันน่าจะแพ้ทางด้วยแหละ แตงโมไปแสนเก้าไม่ติดคีเลยนะ ถ้าติดคีน่าจะพอเคลียร์แนวหลังได้ อืมไม่มีคีเลย เดิมนะซันเงสึปาดแนวล่างเนี่ยทำให้ศัตรูมันไม่สามารถใช้อ่า skill ได้ใน turn แรก damage ที่เราได้รับมันก็จะเบาลงไปหน่อยแล้วเราก็ ตีไปที่อุโนฮานะปับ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  ช็อตไปปับอืมไม่น่าตายฮะ มันไม่ติดคีเลยอะ รอดปะเนี่ย อืมเนี่ย ฮิวทีนึงนี่แบบฮิวทั้งทีมแล้วแรงมากอุโนฮานะเนี่ย เมื่อไหร่จะเข้าก็ยังไม่รู้นะแต่ว่าน่าโดนอยู่ ซันเงสึฟาดมาอืม ตีตีปกติตีปกติ ตีปกติ เฮ้ยโอ้ยอิจิโกะตายอ่ะเหลืออ้าวโหมาสุ่มเตียงมาตีทีมเราอีกอะไรเนี่ย ตายไหมสักตัวไหม โอเคตายตัวหนึ่งอ้าวไม่ตายด้วย งั้นเรา ปาดโตบนแล้วกัน ตายหน่อยสิ ป๊าบนั่นตีขี้ตัวหน้านะ น่าจะรอดยากนะอันนี้ เพราะเราเคลียร์อุโนฮานะไม่ได้ turn แรก damage เราอาจจะเบานะ หรือไม่ก็มัน <laughs> เพราะมันไม่ติดคีเลยนะ อืม แรงอยู่เก้าหมื่น เธอตีปกติ ตีปกติ อืม ติดคีด้วย ตาย ทำไมมันยากจังเลยแต่ละด่าน ก็อย่างว่านะ บางด่านคือแบบต้องลงเป็นร้อยร้อยรอบนะถึงจะชนะ มา อีกสัก อีกสักอันหนึ่งแล้วกัน อีกสักรอบหนึ่งก่อนไป มาดูกันว่าจะผ่านหรือเปล่า ก็อย่างว่านะ แต่ละอันมันต้องลงหลายรอบอะคือแบบถ้าพลังเรายังน้อยอย่างเงี้ย อย่างด่านเนี้ยพลังผมห่างจากมันก็หลาย ก็ ก็เยอะอยู่อะมันก็ต้องเน้นดวงหน่อยแล้วกัน ว่าเราจะชนะหรือเปล่า เซมบงสักุระ ผมว่าอุโนฮานะมันไม่น่าตายอะเรา ไม่เราเอาป่านแนวล่างแล้วกัน อย่างน้อยสองตัวนี้ก็อันติไม่ได้นะ ปับปับ ติดขี้แทบไม่เข้าเลยอะ ฟันฟัน โอ้โห ติดบล็อกอีก โอ้โห บล็อกคู่ บล็อกสาม เฮ้ย บล็อกสาม แต่ว่ายินตีติดขี้อยู่ โอเค ถือว่า พอไหว น่าจะพอไหวอยู่ อืม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ย ติดขี้อีก เฮ้ย อย่าฟันเลนกลางนะเว้ย โอ้โห เลนบนขี้คู่ โอ้ย ขี้อีก เฮ้ย ดีใจเกิด อย่าฟัน เออ โอเค ไม่จะรอดปะเนี่ย ทำไมทีมมันมันตีติดขี้บ่อยดีจังอะ ทีมเราแม่งตีไม่ติดเลยเลย ติดแต่บล็อกอย่างเดียวเลย ปาดไป ตายคู่ โอ้ อันติไม่ได้ ถ้ามันตายอีกตัวนึงได้อันติเพิ่มเลยเนี่ย น่าจะชนะเลยถ้าตายอีกทีนึง แต่ก็นั่นแหละครับ แล้วแต่ดวงนะ เนี่ย ถ้าดวงมันจะชนะเนี่ย ถ้าดวงมันจะชนะมันก็ไม่ยากนะ ดวงมันจะแพ้กันอย่างนี้แหละ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สำหรับร่าง เอ่อ อิจิโกะที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ แต่เป็น skin ร่างบังไคเนี่ย ถือว่า ผ่านนะ ผมว่า skill มันค่อนข้างเท่ขึ้นเยอะเลยสำหรับอิจิโกะร่างนี้ skin เนี่ย เออ ก็ถ้าใครมีก็สามารถปั้นได้นะ เป็นระดับ ยู อาร์ เพราะถ้าระดับ ยู อาร์ มันจะเก่งขึ้นกว่านี้ค่อนข้างเยอะนะ ก็คือ skill มันจะลดค่าโกรธคู่ต่อสู้อีก สองร้อย แต้ม ถือว่าเป็นอันที่ดี แล้วก็ตีปกติอย่างเงี้ย ก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดอัตรา damage คู่ต่อสู้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าอย่าง passive เขาเรียกอะไรนะ passive หลัก ก็เมื่อ skill ถูกเป้าหมาย อิจิโกะจะฟื้นค่าโกรธอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม ก็คือทำให้ตัวมันเองสามารถ skill ได้ค่อนข้างต่อเนื่องเรื่อยๆ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้นะครับผม ใครว่าง เอ่อ ไม่ใช่ใครว่างสิ ใครดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ช่องผมด้วยนะครับผม สามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดๆไปได้ หรือถ้าใครว่างสามารถไปดูเป็นคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย ส่วน playlist ผมจะแปะไว้ทางขวาแล้วกันนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามเอานะครับ บ๊ายบายครับ